สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม เมฆเอง ไม่ได้เจอกันมาก็ค่อนข้างที่จะนานพอสมควร เกือบปีเลยแหละ วันนี้ผมก็จะมารีวิวนินจา ของเบต้าปัจจุบัน ว่า มีอะไรเข้ามาบ้าง ตอนนี้ของนินจา skill ที่อัปเดตเข้ามา อย่าฮิวสิลูก skill ที่อัปเดตเข้ามาคือ skill แยกร่างลุมตีขั้นที่2กับ skill เพลิงปีศาจ2 skill นี้คือสุดยอดมากตอนนี้ สำหรับนินจา skill แยกร่างลุมตี2ที่เข้ามาใหม่ก็เพิ่ม damage จากเดิมมาพอสมควร แต่ก็ไม่มากแต่ skill นี้คือ skill ที่ buff damage ได้ถึง3เท่ามันคือ skill เพลิงปีศาจ มันจะเพิ่ม damage ของ skill แยกร่างลุมตีแล้วก็ skill ของนินจาสายเวท ที่ถือคาถาแบบ ไอ้สายฟ้าไอ้อะไรพวกนี้พ่นไฟ ประมาณนั้น หรือจะกดใช้ buff อย่างนี้เองก็ได้แต่มันค่อนข้างช้าผมแนะนำให้เป็นการใช้ skill หยินแทนมันก็จะขึ้นเหมือนกัน ซึ่งไอ้ skill buff เนี่ยมันจะใช้ได้แค่การโจมตีเพียงครั้งเดียว ใช้ครั้งที่2เดี๋ยวไอ้ skill เนี่ยเพลิงปีศาจเนี่ยมันจะหมดเดี๋ยวผมจะมาลองยิงยักษ์ให้ดู1ตัว โอเค นี่ยักษ์1ตัว damage ที่ทำได้ตอนนี้ยังไม่ค่อยสุดเท่าไหร่ และ skill เพลิงปีศาจตรงนี้มันก็จะหายไป แล้วเราก็กดปึ๊บ ถ้าเรากะจังหวะบอสถูกเราก็สามารถฆ่าบอสตายโดยที่ไม่ต้องกดดิ้นรน สำหรับนิน beta นี้นะ เดี๋ยวผมก็จะมารีวิวของที่ผมใช้จะตอนนี้จะเป็น ของสายนินธนูพิเศษเดี๋ยวผมจะพูดของสายนินคู่ไปด้วยเลย ทำอะไรตอนนี้ บอกซะมั่ง นี่นินธนูพิเศษตอนนี้จะใช้เป็นเคลิฟาวเต้อัพ ขั้น2ยัดไปอาจารย์โอริเทียส แล้วก็ถ้าเป็นนินคู่จะใช้เป็นสนิทคอ ของแล้วก็ชุดจะเป็นอัลติมี่นะสำหรับสายนินธนู ยัดอาจารย์โอริเทียส ถ้าเป็นนินคู่ก็จะใช้โอเดอร์เบโล ถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะยัดไปอาจารย์เหมือนกัน แล้วก็ที่หมวกจะใช้เป็น หมวกเบเล่สำหรับสายนินธนูหมวกสายคู่ผมไม่รู้ผมไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ตอนนี้ จะใช้เป็น หมวกเบเล่ยัดอาจารย์โอริเทียสดาวที่ติดหมวกส่วนใหญ่จะใช้เป็นดาวไม้ตายเนาะ ทั้ง2อันเลยเวล5กับเวล4ถ้าใส่เวล5 2อันจะทับกัน แล้วก็สนับนิ้ว แล้วก็ใส่เป็นอาจารย์โอริเทียส ไปทาง status ก่อน ที่ว่างไหม เดี๋ยวค่อยตอบแล้วกัน ไปทางด้านของ status นะครับ status ของนินธนูพิเศษตอนนี้ก็จะเป็น AGI Dex Cri ถ้าเป็นทางด้านของนินคู่ก็จะเป็น STR AGI Cri หรือจะเอาวิทขึ้นมาด้วยก็ได้เพื่อเพิ่มอัตราการรอดตอนใช้หยิน ไปทางด้านของหินสีเนาะหินสีเซตนี้จะเป็นหินสีเซตที่สุดที่สุดแล้วตอนนี้สำหรับตอนนี้นะ หรือมันสุดได้มากกว่านี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน หรือจะใช้ไอชิ้นนี้จะเป็น muscle ก็ได้ เพิ่มเงินอีกประมาณ 80 ก็จะได้หิน เฮ้ยเพิ่มเงินอีกประมาณ 100 ก็จะได้หิน muscle ที่ได้ ATK เพิ่มมาอีกประมาณ 10 แล้วก็ อันนี้ผมอัพเอา ATK เฉยๆ1แต้มจะได้ ATK ประมาณ 1 โอเค ในส่วนของนินจาปัจจุบันก็จะมีประมาณนี้นะครับ ผมอธิบายไม่ละเอียดยังไงก็ ขอโทษด้วย เพราะยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ สำหรับวันนี้ก็ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ